การประเมินผลการดำเนินงานของรัฐสภาโดยให้เกณฑ์และตัวชี้วัด
Inter-Parliamentary Union.
การประเมินผลการดำเนินงานของรัฐสภาประจำปี 2565 มีวัตถุประสงค์เพื่อประเมินผลการดำเนินงานของรัฐสภาไทยตามหลักเกณฑ์และกรอบแนวคิดของสหภาพรัฐสภา นำเสนอผลการประเมินและข้อเสนอแนะแก่สมาชิกรัฐสภามุ่งศึกษาเฉพาะรัฐสภาประกอบด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภา โดยใช้รูปแบบการวิจัยทั้งการประชุมกลุ่มย่อยสภากาแฟโดยจัดเวทีตามภูมิภาคของประเทศการสัมภาษณ์ผู้ทรงคุณวุฒิและการระดมความคิดเห็น นำไปสู่ความเข้าใจข้อมูลในระดับลึกในแต่ละประเด็น เพื่อให้สามารถทำหน้าที่รับฟังความคิดเห็นของประชาชนและกลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสียให้รอบด้านมากขึ้น ตามนัยยะของมาตรา 77 แห่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 โดยเฉพาะประเด็นเรื่องการบังคับใช้กฎหมายและการมีส่วนร่วมในการบริหารงานของภาครัฐ ให้การพิจารณากฎหมายมีความรอบคอบและเกิดประโยชน์สูงสุด รวมทั้งเสนอให้รัฐสภาจัดทำคู่มือและฝึกอบรมให้สมาชิกรัฐสภามีความรู้ความเข้าใจต่อนโยบายต่างประเทศและการมีส่วนร่วมซึ่งถือเป็นหน้าที่สำคัญของสมาชิกรัฐสภา